สวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์สวัสดีทุกท่าน พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ อยากจะมาพูดคุยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจังหวะพอดีด้วยนะครับก็เคยมีนะครับ FC หลายท่านนะครับ หรือว่าผู้โดยสารหลายท่านนะครับ ได้โทรเข้ามาสอบถามแท็กซี่ไทยนะครับว่าลืมของไว้บนรถนะครับทำของหล่นไว้บนรถแท็กซี่ประมาณนั้นนะครับ ลืมของไว้ เราต้องแจ้งอะไรยังไงนะครับ แล้วเผอิญว่าผมนึกได้ว่ามีผู้โดยสารหลายท่านได้โทรมาสอบถามเรื่องลืมของนะครับเช้าวันนี้นะครับผู้โดยสารลืมกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ ไว้บนรถผมนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องขออนุญาตบอกก่อนนะครับ ว่าท่านไม่ต้องไปบูลลี่ว่า เอ้ย มาทำคลิปแล้วลืมของเนี่ย ถ้ามันต้องไปดูของอะไรหรือเปล่า ผมดูแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ ผมดูแล้วนะครับ ของเนี่ย ท่านอย่าไปมองว่าของนี้มีอะไรไม่มีอะไรอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าผมจะไม่ทำก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่ผมดูทำไมผมต้องดู ผมอยากรู้ว่ามีเอกสารอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ผมต้องทำยังไงนะครับ คือเมื่อเช้าแหละผมได้โทรไปแจ้งทางสวพแล้วแหละนะครับ ว่าแจ้งไว้แล้วก็ถ้ามีผู้โดยสารเนี่ยลืมของอะไรยังไงทำไมผมไม่เอาไปคืนเขาในแนวอื่น เพราะว่าผู้โดยสารท่านนี้นะครับ เรียกผม <laughs> อยู่ตรงถนนใหญ่นะครับ ผู้โดยสารเนี่ย ถ้าผมเล็งไม่ผิดนะ ผู้โดยสารขึ้น3คนแล้วคนที่3ถึงมาบอกผมว่าใช่กระเป๋าพี่หรือว่ากระเป๋าผู้โดยสารหรือเปล่ากระเป๋าใบนี้จะวางอยู่ตรงเบาะฝั่งผมขับนะครับ แล้วก็มีน้องรอดอคนหนึ่งขึ้นเขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรผม แล้วก็คนที่3ขึ้นมาเขาเรียกแอปผมเขาถึงถามผมว่าใช่กระเป๋าพี่หรือว่าเป็นกระเป๋าผู้โดยสาร ผมก็เลยมานึกว่าเป็นกระเป๋าผู้โดยสารคนนั้นที่ผมรับจากย่านเสนานะครับ เสนาเนี่ยมาส่งที่หมอชิดนะครับ เพราะว่าผมจำได้เลยนะครับ ว่ากระเป๋าใบนี้เขาถือใบเดียว แล้วก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างกระเป๋าสะพายข้างนั้นก็คือน่าจะเป็นกระเป๋าทรัพย์สินของเขา ผมเปิดดูแล้วเดี๋ยวผมจะพาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผมทำยังไงบ้างนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับท่านอย่าไปมองนะว่าเอ้ยอันนี้มันไม่มีของมันเลยมารีวิวอย่าไปทำอย่างคิดอย่างนั้นนะครับ การที่ผมจะรีวิวหรือไม่รีวิวในเรื่องแบบนี้เนี่ย ผมไม่รีวิวก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากให้ผู้โดยสารที่เขาเคยลืม เคยคอมเมนต์เข้ามาสอบถามผมเยอะมากว่าลืมของนี่หนูต้องแจ้งอะไรยังไงนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสอยากมาทำคลิปนี้แบบนี้ว่าเราต้องทำยังไงก่อนนะครับสำหรับแท็กซี่ไทยเนี่ยเจอเองเนี่ย ผมก็ต้องมีวิธีเหมือนกันว่าผมต้องทำยังไงเขาถึงจะได้ของเขาคืนนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาท่านมา มาเปิดดูเลยแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอบหนึ่งอ่ะผมเปิดดูแล้วเมื่อเช้าประมาณ8 โมง8 โมงกว่านะที่รู้ว่าผู้โดยสารลืมของ แต่รับผู้โดยสารเนี่ยยังเช้ามืดเลยประมาณสัก เกือบ6 โมงเช้านะครับ เกือบ6 โมงตี 5กว่าๆแล้วกันนะครับ ไปส่งที่สายเหนือข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านมาดูปะ จะกระเป๋านี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย จะมาวางอยู่ตรงข้างหลังนี่ตรงนี้ฝั่งผมคนขับตรงนี้นะครับ มันก็จะมีนี่แหละครับ ขนมห่อหนึ่งนะแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ นี่แหละ อันนึงเนี่ยที่ชาร์จแบตเขาเนี่ยนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นที่ชาร์จแบตiPhone ด้วยนะครับ เป็นที่ชาร์จแบต iPhone ด้วยน่าจะแพงนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตด้วยเพราะว่าผมจะทำคลิปนี้เผื่อเขาได้เข้ามาดูไป search ดูในแท็กซี่ว่าเขาลืมอะไรบ้างนะครับ แค่นี้นะครับ อีกขนมห่อหนึ่งนะมันขาดนะครับ ผมเอาไปทิ้งนะครับ ก็ อันนี้ขาวๆแบบนี้เนี่ย น่าจะเป็นคีย์การ์ดนะครับ น่าจะเป็นคีย์การ์ดเข้าตึกนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้าผู้โดยสารนะครับ ผมก็เปิดดูหมดเลยแหละนะครับ ผมขออนุญาตนะท่านนะ มันก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็น พวกเครื่องสำอางส่วนตัวนะครับ ผมมาดูในตรงนี้นะครับ เผอิญว่ามันจะมีบัตรประชาชนของน้องลูกชายเขาอยู่น่าจะเป็นลูกเขานะครับ แล้วทีนี้ผมต้องทำยังไงนะครับ ในเคสแบบนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ขอเข้าของก็เครื่องใช้สำอางนะครับ ผมก็เลยนะครับ ไปที่เจอไปรษณีย์พอดีผมนึกออกเลยนะครับ ผมก็เลยไปจ่ายไปที่ไปรษณีย์แล้วก็จ่ายหน้าซองนะครับ แล้วก็เอาบัตรประชาชนเนี่ย ลูกชายเขาเนี่ย ไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ส่งเขียนที่อยู่ แล้วก็ ผมก็จ่ายที่อยู่ผู้ส่งของผมด้วยนะครับ ก็คือชื่อผมแล้วก็เบอร์โทรผมนะครับ เพื่อว่าอะไรเพื่อว่า เขาอยากได้ของเขาส่วนนี้คืนนะครับ หรือว่าเนี่ยอยากได้ตรงนี้คืนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่มันสำคัญเนี่ย คืนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปแจ้งเฉพาะสวพอะไรต่างๆเนี่ยเผื่อผู้โดยสารเขาไม่ได้ดู ไม่ได้ฟังต่างๆ เนี่ย เขาก็อาจจะไม่รู้นะครับ เผื่อผู้โดยสารได้ search เข้ามาดูในเน็ต เจอแท็กซี่ไทยออนทัวร์เนี่ย ท่านก็ติดต่อผมมาได้เบอร์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปตลอดนะครับนะท่านนะ ก็ส่วนบัตรประชาชนนี่น่าจะถึงบ้านเขาเผื่อถ้าสมมุติว่าเขาได้ใช่ไหมล่ะท่าน เขาได้ของบัตรประชาชนตอนนั้นคืนเขาก็ต้องติดต่อแม่เขาว่าเนี่ยที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมว่าเขาต้องอยากได้อันนี้แน่นอนนะครับ เนี่ยเป็นที่ชาร์จ iPhone นะครับ แล้วก็เป็นที่ชาร์จAndroid Android ตัวหนึ่งนะครับ ตัว C นะครับผมยินดีคืนให้นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมจ่ายหน้าซองไปให้แล้วนะครับ ก็โอเคเนาะของต่างๆ ผมก็จะเก็บไว้ให้นะท่านนะ ว่ามันมีอะไรอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ โอเคครับ ผมก็เดี๋ยวจะกลับมาแนะนำมาหันมาหน้ากล้องกัน ผมจะแนะนำนะครับ ถ้าผู้โดยสารลืมในแบบนี้นะครับอย่างแรกก็คือท่านแจ้งสวพ91นะครับสวพ91นี้ท่าน search ไปดูใน Google ก็ได้นะครับ มันจะมีเบอร์โทร 4 ตัวนะครับ ผมก็จำไม่ได้ไม่ค่อยได้อันใช้นะครับสวพ91 และก็จสร้อยนะครับ เขาจะประสานงานตรงนี้ให้เรานะครับจสร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าลืมของบนแท็กซี่อีกหนึ่งก็คือ 1684 นะครับ ท่านโทรเข้าไปแล้วก็จะมีท่านต้องการทำธุระเกี่ยวกับอะไรนะครับ ขนส่งเนี่ยนะครับ ลืมของของหายนะครับ เขาจะมีเบอร์โทรให้ท่านกดเข้าไปนะครับ ขนส่ง แต่อันดับแรกท่านโทรเข้าไปก่อนนะครับ1584นะครับ โทรเข้าไปนะครับแท็กซี่นะครับ search ไปดูในเน็ตนะครับ แล้วก็โทรเข้าไปนั้นนะครับเขาจะมีเรื่องให้ท่านร้องเรียน สอบถามมาลืมของอะไรต่างๆนะครับอันนี้ของแท็กซี่นะครับ แล้วก็คืออะไรนะสวพ91จสร้อยแล้วก็ถ้าแท็กซี่เนี่ยชอบฟังวิทยุคลื่นไหนนะครับคลื่น 95 นะครับ 95 ก็แจ้งได้นะครับ ก็เป็นลูกทุ่งมหานครนะครับ แล้วก็จะเป็นคลื่น 9 98.5 อย่างที่ผมฟังอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นลูกทุ่งทั่วไทยนะครับ อันนี้สองคลื่นนี้เขาจะแจ้งให้นะครับ ท่านก็ลองเข้าไปดูนะครับ แนะนำผู้โดยสารนะ ถ้าลืมในลักษณะแบบนี้นะครับ โทรเข้าไปนะครับ แจ้งโทรเข้าไปขนส่งด้วยนะครับ ท่านอาจจะได้ลืม แต่ถ้าท่านไม่ทำอะไรต่างๆ เนี่ย ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ของคืนนะท่านนะ คือหนึ่งแหละ ถ้าท่านของท่านหายที่มันสำคัญมากๆนะครับ ท่านก็ไปไล่เช็คตรวจกล้องดูนะครับว่าท่านขึ้นรถตรงเนี้ย ท่านไปขอดูทะเบียนรถ พอท่านได้ทะเบียนรถแล้วเนี่ย ท่านก็แจ้งเข้าไปที่ขนส่ง ขนส่งเนี่ยเขาจะแจ้งถ้าเป็นรถสหกรณ์เนี่ยเขาก็จะแจ้งสหกรณ์มาว่าใครขับเวลานี้เวลานี้ถ้าเป็นรถส่วนบุคคลอย่างที่ผมขับเนี่ยมันจะมีเบอร์โทรอยู่แล้วนะครับขนส่งเขาจะจัดการให้เองว่าใครขับ ทะเบียนนี้เบอร์นี้มีเบอร์โทรไหมยังไงนะครับ ขนส่งนี่เขาจะติดต่อให้เราเองนะครับ ท่านผู้โดยสารฟังไว้นะครับ ติดต่อให้เราเองนะครับ ก็จะประสานงานว่า เวลานี้คุณรับผู้โดยสารตรงนี้ มาส่งตรงนี้เขาลืมของอะไรเนี่ยท่านจะไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ อย่างในเคสของผมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติผู้โดยสารเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นในบ้านหน้าบ้านเขาแต่เขาขึ้นข้างทาง แต่ถ้าเขาจะตรวจสอบกล้องเนี่ยเขาขึ้นรถเวลานี้ตรงนี้เนี่ยเขาไล่กล้องเนี่ยระยะทางเนี่ยเขาเช็คได้หมดนั่นแหละนะครับ ท่านนะ ท่านจะไปเอาของของเขาเนี่ย ทุกวันนี้มันยากนะครับ ผมพูดตรงๆ ถ้าสมัยก่อนนะมันก็ไม่แน่นะครับ สมัยก่อนมันก็ไม่แน่นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะ ผมอยากคืนให้ผู้โดยสารทุกคนเขาก็คือบัตรประชาชนหนึ่งนะมันยากมากที่จะไปทำนู่นทำนี่นะครับ ผมก็เลยสงสารนะครับ แล้วพอได้บัตรประชาชนแล้วเนี่ยหน้าซองเนี่ยเบอร์โทรผมมีแน่นอนนะครับเขาก็ต้องติดต่อผมมาแล้วผมจะเก็บของส่วนนี้ไว้ให้เขานะครับ แล้วเขาจะต้องการอะไรยังไงเผื่อเขาเข้ามากรุงเทพเนี่ยผมก็จะไปคืนเขาก็เท่านั้นแหละนะครับ ผู้โดยสารฟังไว้นะครับ แนะนำนะครับ ในลักษณะเคสแบบนี้ลืมของนะครับ ถ้าท่านไม่แจ้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยท่านจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ของท่านคืนนะ แต่ท่านทำตามที่ผมบอกเนี่ย ท่านก็มีโอกาสท่านจะได้คืนนะครับ หรือว่าท่านจะเจอแท็กซี่ดีๆ อย่างเงี้ยเขาเจอบัตรอะไรต่างๆ เนี่ยเขาจะส่งไปไปรษณีย์ก่อนนะครับไปรษณีย์แล้วก็บางคนบางที่ก็อาจจะ search เข้าไปดูในเน็ตก็ได้นะครับ เพราะว่าหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่แล้วนะครับ ว่าอะไรขึ้นชื่อใครนะครับ ผมก็เลยไม่ดีกว่า ผมก็เลยตัดสินใจส่งไปรษณีย์ดีกว่า ยังไงก็2-3 วันเหมือนเดิมนะครับ นู่นนะครับ ทางสกลนครนะครับอำเภอวานรนิวาสนะครับ <laughs> แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามาส่งแม่เขาเนี่ยมาส่งที่สายเหนือไงเขาอาจจะกลับบ้านเขาอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยส่งเอกสารสำคัญไปให้เขาก็คือบัตรประชาชนนะท่านนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เอาเนื้อหาสาระมาฝากผู้โดยสารแล้วกันนะท่านนะในแนวนี้นะครับ ในเคสลืมของลืมกระเป๋าต่างๆนะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สอบถามอะไรไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับ สอบถามใต้คลิปนะครับ เบอร์โทรเหมือนเดิมหรือว่าจะเรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ ในราคาเหมานอกในต่างจังหวัด สอบถามคุยได้ ไปไม่ไปผมไม่ว่า ท่านไม่ชอบราคานี้ผมก็ไม่ได้ว่า แต่ผมเสนอให้ราคาให้ท่านราคาใน rate ประมาณนี้ ท่านก็เอาราคาของผมเนี่ยไปเปรียบเทียบ ไปลองถามแท็กซี่คันอื่นก็ได้ว่าเขาไปไหมยังไงนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะ ผมมีหน้าที่ทำคลิปแนะนำผู้โดยสารต่างๆบขลอื่นๆนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าแท็กซี่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ